สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือพาทำกิ๋นแซ่บเจ้า เมนูกับข้าวเหนือวันนี้น้องก็ได้เป๋นเมนูแก๋งปี๋ใส่จิ๊นหมูนะเจ้า ก่อนอื่นน้องก็จะเอาปี๋ไปซอยแล้วก็แจ้น้ำเกลือไว้ก่อน เปื้อบ่หื้อปี๋เปิ้นดำหรือว่าคล้ำนะเจ้า แล้วก็มาดูในส่วนของพริกแก๋งนะเจ้า พริกแก๋งก็พริกแก๋งเหมือนแก๋งทั่วไปเลย มีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ซอย กะปิ เกลือ ผงนัวนะเจ้า ต๋ำพริกแก๋งเสร็จแล้วก็มาตั้งหม้อใส่น้ำมัน เอาพริกแก๋งลงไปผัดแบบนี้ก่อนนะเจ้า ผัดพริกแก๋งหื้อได้ประมาณนึ่ง แล้วก็มาใส่ในส่วนของจิ๊นหมูตี้เฮาได้หั่นเตรียมไว้ลงไปเจ้า ผัดหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นแหมรอบนะเจ้า เอาจิ๊นหมูสุกได้ประมาณนึ่ง ก็มาใส่น้ำล้างครกลงไปนะเจ้า พอใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วก็มาเติมน้ำเปล่าลงไปนะเจ้า เวลาเอาไปทำต๋ามทุกคนก็กะๆ เอานะเจ้าว่าจะใส่น้ำประมาณไหน ก๋านทำอาหารของน้อง น้องก็บ่ได้มีก๋านวัดตวงปริมาณนะเจ้า น้องก็กะๆ เอา แต่น้องก็จะบอกวิธีทำแล้วก็วิธีปรุงนะเจ้าว่าใส่อะหยังพ่อง พอใส่น้ำลงไปแล้วรอน้ำเดือดนะเจ้า พอน้ำเดือดก็มาใส่ในส่วนของปี๋ลงไปเจ้า รอปี๋สลดก็มาปรุงแหมรอบนะเจ้า ในส่วนของก๋านปรุงน้องก็บ่ได้ใส่อะหยังเพิ่มนะเจ้า น้องก็จะใส่แค่น้ำปลาร้า เพราะว่าในพริกแก๋งน้องได้ใส่เกลือกับผงนัวลงไปแล้ว น้องก็จะบ่ได้ปรุงเพิ่มนะเจ้า เวลาทุกคนทำก็ชิมดูนะเจ้า ถ้าขาดเหลือหยังก็ใส่ลงไปเพิ่มได้เลยเจ้า พอแก๋งปี๋ใก้จะสุกแล้วก็มาใส่ในส่วนของผักละกับผักแคลงไปเจ้า รอผักละกับผักแคเปิ้นสุกแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า เมนูแก๋งปี๋ใส่จิ๊นหมู ถ้าใผอยากทำต๋ามก็สามารถเอาไปทำต๋ามได้นะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องได้ทำคลิปใหม่ออกมาหื้อได้ดูได้ชมแหมเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า